สวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูท่านครับวันนี้มีคนฟัง <chuckles> 2 คน ประสบการณ์ตรวจ ATK ครั้งแรก <chuckles> จะเริ่มยังไงดี
คลิปในรอบครึ่งปี
คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ เรา <chuckles>
กลับมาแล้ว
เราจะดองนะ <chuckles> เรา <chuckles>
ไม่ดอง
โอเคเราจะตัด
มั้ง
นั่นแหละก็ จะเริ่มไงดีวะ เอาย้อนไปตั้งแต่วันประมาณวันที่เท่าไหร่วะ วันจันทร์ที่แล้วใช่ไหมที่เราตรวจก็คือวันที่
วันจันทร์
14 กุมภา โอ้ <chuckles>
ไม่ใช่ตรวจสิ วันที่มีเหตุ
เออ
วันนั้นได้กักตัวปะวันนั้น
วันที่มีเหตุ
ได้กักตัวดิ
วันที่มีเหตุใช่ไหม
ไม่ ถูกกักตัว
ก็คือ เท้าความไปวันนั้นคือเราไปโรงเรียนกันใช่ไหมแล้ว มันต้องถ่ายรูปบัตรนักเรียนแล้วทีเนี้ย <chuckles> มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่า timing เราเป๊ะพอดีคือเรา <chuckles> เราไปในช่วงเวลาที่แบบคนที่แบบมีกำลังติดโควิดอะเขามาถ่ายรูปกับเราพอดีเป็นการถ่ายรูปบัตรนักเรียน แล้ว timing กูเป๊ะมากคือ ยังไงอะ ไปปุ๊บแม่งก็เจอไอ้เหี้ยคนติดเลยอะแล้วคนติดแม่งก็อยู่ละแวกเราด้วยคือเขาจะมีให้เซ็ตผมใช่ไหมแบบเซ็ตผมอย่างเงี้ยเลยอะเซ็ตผมแบบถ่ายยังไงก็ได้ไม่ให้เห็นหน้าม้า
ใช่ ถ่ายรูป
ก็คือแบบ
เห็นหน้าผาก
ต้องให้เปิดหน้าผาก
เออให้เห็นหน้าผากไม่ให้เห็นหน้าโอ้โฮเชี่ยมึงดูสิ
ใช่
<chuckles> นั่นแหละ เออแล้วทีเนี้ยไอ้เหมือนไอ้คนที่มันติดเชื้อไปแข่งเหี้ยอะไรสักอย่างไม่รู้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ากล้าไปได้ไง
เออ
เห็นมีสายบอกว่าไปแข่งวอลเลย์ปะ
ไปแข่งในยุคโควิด แล้วก็ไม่ตรวจตั้งแต่ตอนกลับมาไม่เข้าใจ แล้ว ไอ้ตรงที่มันไอ้เซตผมอะแหละคือตรงที่ มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นคือ
สุมหัว เซ็ตผม
มัน ทุกคนสุมหัวกันเซตผมหมดเลยคือตอนนั้น ไม่ได้มีใครสนใจว่าแบบจะมีเชื้อมีคนติดโควิดไหมเพราะว่าเนี่ยมันก็ไม่น่ามีนะ
เออ
โรงเรียนเข้มมากนะตรวจ
<coughs> มันก็นั่ง
<chuckles> นั่นแหละ แล้วเราก็มารู้ทีหลังว่าวันที่เราไปถ่ายบัตรนักเรียนอะมันมีคนติดโควิด อ้าว <chuckles> พวกกูทำไงอะ
เออ
เราอยู่บ้านเดี๋ยวนะเขาประกาศเขาบอกเราตั้งแต่วันไหนนะวันอังคารใช่ไหมหรือว่าวัน
วันศุกร์
หือ
บอกวันพฤหัสศุกร์อะ
อ๋อเออวันพฤหัส แต่ว่าเราก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วตั้งแต่วันจันทร์กลับบ้านมาปุ๊บกูไม่ได้ออกไปไหนเลยก็นั่งเล่นแต่ Minecraft เลี้ยงมังกร <chuckles> ก็ดีแล้วที่ไม่ได้ออกไปไหน
เออ
แล้วทีเนี้ย พอเกิด มีประกาศมารอบหลังอะคือ ทุกคนเริ่มหวั่นใจหมดแล้วว่าติดหรือเปล่า <chuckles>
วัน
พวกมึงก็ตรวจกันไปแล้วใช่ไหมตั้งแต่วันที่เท่าไรตั้งแต่
เออวันศุกร์
วันศุกร์ เออพวกมึงก็ตรวจตั้งแต่ไปวันศุกร์แล้ว
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
แต่กูอะเพิ่งตรวจวันนี้ใช่ไหม กูเหมือนกับรอดูอาการก่อน <chuckles> จริงๆก็อยากตรวจแหละแต่ว่ายังไงอะ มันไม่มีใครตรวจแล้วแม่กูก็บอกว่า วันนี้เขาจะมีหมอมาตรวจนะอ้าว ก็คือบอกวันนี้ตอนเช้าเลยแล้วกูก็อ้าวไอ้เหี้ยไม่ได้เตรียมตัวเลย
โดนแทง
โอเคเพราะงั้นเราจะเข้าสู่วันนี้เลย <chuckles> กูตื่นมาประมาณ เท่าไรวะ7 โมงกว่า
ตีห้า
<chuckles>
ตื่นหาแม่ว่าไงเฮียตอนนั้น
ตื่นทำเหี้ย กูตื่นมาประมาณ7 โมงกว่าแล้ว ทีเนี้ยแล้วกูก็ออกไป หน้าบ้านแล้วก็เจอแม่นั่งอยู่แม่ก็บอกว่า
ออกไปหาหวานใจ
วันนี้หมอเขามาตรวจโควิดนะแล้วทีเนี้ย ยังไง กูก็อ๋อโอเคก็อยากตรวจ คือ กูอยากตรวจตั้งแต่ยังไงตั้งแต่มันเปิดโรงเรียนแรกๆแล้วอะ รู้สึกว่ามันฟิน <chuckles>
หรอ
มันอาจจะฟินนะ
หรอ
เวลาตรวจมันอาจจะฟินก็ได้
ต้ารู้สึกไงต้า
<chuckles>
คันไอ้เหี้ย
<chuckles> อาจจะฟินก็ได้เวลาแบบ
คันจักรจี้
ไปตรวจอะอาจจะฟินไง
พี่เหี้ยกูเห็นมึงตวัดตวัดตวัด
ตอนนั้นยังไม่นี่ไงยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตรวจเลย คิดว่าน่าจะฟินดีนะแบบแหย่เข้าไปยันคอใช่ไหม แล้วของกูแค่ใส่น้ำยามั้งแล้วก็
เออ
ตวัดรอบอันนี้เฉย
เข้าจมูกเหรอ่ะไม่ได้เอาลึกเหรอ
ๆไม่ลึก
ไม่ลึก
ถ้าลึกไอ้เหี้ยใส่น้ำยาลึกนะตายดิเหี้ย <chuckles>
ใช่
เริ่มเข้ามาตอนกี่โมงวะแป๊บนึงดูก่อนเข้ามาประมาณตอนบ่าย 2ใช่ประมาณ ก็ประมาณตอนบ่าย 2 แล้วทีเนี้ย ตอนที่กูเล่น Dota กับพับอยู่ พี่กูก็มาบอกว่าเฮ้ยไปตรวจ ATK เอาบัตรประชาชนมาด้วย แล้วกูก็เลยออกไปแล้วก็ทิ้ง Dota ไว้ ออกไปแล้วเขาก็ให้ไปยื่นบัตรประชาชนก่อนตอนแรก มึงได้ตรวจที่อนามัยกันเปล่าหรือว่าพวกมึงตรวจที่บ้าน
บ้าน
กูตรวจที่โรงเรียน
พี่เป็นพยาบาล
อ๋อเออว่ะ เออใช่ <chuckles> ลืมเลย ค่อยไปบัตรประชาชนไปวางก่อน
เอาปปช่วยไปวาง
ให้แบบ เหมือนกับยังไงแบบเรียงคิวอะใครเอาไปก่อนก็ได้ก่อนให้ตรวจก่อนกูจะได้ประมาณกลางๆเว้ย แล้วทีเนี้ยช่วงระหว่างรอหมอมาตอนแรกหมอยังไม่มาให้บัตรประชาชนไปวางเสร็จให้รอหมอมา <chuckles> ระหว่างรอแม่งมีคนจามไอ้ <chuckles> มันอยู่หน้ากูอะ มันอยู่หน้ากูแล้วแบบมันก็จามไอ้เหี้ย เฮ้ ทีหนึ่ง ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็แม่งมองหมดเลย ด้วยสายตาที่แบบไอ้เหี้ยไอ้ห่า <chuckles>
เหี้ย
มึงปิดหรือเปล่าวะ
โคตรเหี้ย
กูอะอยู่ข้างหลังเลยเว้ยแม่งนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วมันก็จามไอ้เหี้ย สัส <chuckles> แล้วกูก็นั่นแหละถ่ายลง Story ใน IG ไป เดี๋ยวแคปมาให้ดู
อ่า
<chuckles>
ให้กูเสียภาพไหม
แล้วก็พอหมอมาถึงแล้ว พอหมอมาถึงแล้วก็เขาก็จะให้ยังไง แบบเอา
เข้าใจ
คือกูก็งงนะว่าคือจะให้ตรวจ ATK วันนี้ทำไมไม่จัดเก้าอี้อะไรให้มันเสร็จก่อน คือแบบ บริการได้แบบโคตรไทยอะ บริการแบบยังไง คือ รอหมอมาปุ๊บแทนที่จะจัดเก้าอี้ไว้ให้พวกกูนั่งก่อนแม่งให้กูยืนรอ แล้วก็ยังไงพอมีคนแบบตรวจแล้วมันขึ้น2ขีดเงี้ยแล้วก็ให้ยืนรอไอ้สัส <chuckles> ไม่ให้กูนั่งเลยเหรอ
มีคนขึ้นเหรอ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
มีคนติดด้วยเหรอ
มีคนเดี๋ยว spoil เดี๋ยว spoil ไว้ นั่นแหละ แล้วกูก็ไปยืนรอสักพักหมอมาก็ เหมือนกับเจ้าของตลาดเขาก็จะเรียกชื่อไปตรวจทีละคนตามที่แบบ เอาบัตรประชาชนไปเรียงคิวไว้อะ กูได้ประมาณกลางๆตอนแรกอะพี่สาวกับแม่กูไปก่อน
พี่มึงติดเหรอ
พี่สาวกับแม่กูไปก่อนคือ <chuckles> ตอนนั้นกูใจแบบตุ้มๆต่อมๆแล้วไอ้เหี้ยถ้าเกิดพี่หรือแม่กูติดเนี่ยกูก็ไม่เหลือ
คือ คือติด
<chuckles> นั่นแหละพอไปตรวจเสร็จก็ถึงคิวกู เพราะว่ากูเป็นคนที่3ต่อจากพี่กับแม่ เออพอไปตรวจปุ๊บ เดี๋ยว insert รูปให้ดูว่า <chuckles> มันเป็นยังไง <chuckles>
แบบรู
พอตรวจเสร็จปุ๊บ ตอนนั้นแบบ เขาเอาน้ำยาอะไรสักอย่างมั้งที่แบบ
ล้างจาน
เออเนาะ <chuckles> นั่นแหละแล้วก็มาแหย่จมูกกูแบบแล้วก็หมุนๆแบบ กูลุกขึ้นปุ๊บแบบกูมึนเลยอะถ้าเกิดดูในคลิปนะกูมึนเลยแล้วกูน้ำตากูคลอเบ้าเลยเหี้ยแบบน้ำตาเกือบจะไหลอะ จะพูดแล้วถึงกับต้องเอาไอ้เสื้อกันหนาวกูแม่งมาเช็ดเลย ไอ้เชี่ยแม่งแบบ มันเป็นความรู้สึกยังไงวะแบบ โคตรแสบ
มันละ มันระคายเคือง
เออมันระคายเคืองมันแสบมากเลยเว้ย น้ำตาไหล <chuckles>
อ่า
แล้วก็พอตรวจเสร็จก็รอสักพักหนึ่ง รอสักพักหนึ่งแล้วก็ รอเขาเรียกไปเอาบัตรประชาชนคือ ถ้าเกิดว่าหมอเรียกชื่อแล้วให้ไปรอตรวจอีกรอบหนึ่งคือมึงขึ้น2ขีดเว้ย <chuckles> <chuckles>
เขาแหย่ข้างเดียวแหย่สองข้างวะ
แต่ว่ากูเรียกรอบเดียว กูเรียกรอบเดียวให้ไปเอาบัตรประชาชนแล้วก็กลับบ้านเลย
ไอ้เติ้ล
คือว่าแต่ว่าตอนเนี้ยนะ แม่ตอนนี้คือยังตรวจกันอยู่ แต่ว่าแม่กูตอนเนี้ยรอฟังประกาศตลาดก่อนว่าจะแบบจะเปิดหรือไม่ ถ้าไม่เปิดก็นั่นแหละก็เหมือนเดิมก็ตลาดร้างตลาดล่างเลย
เดี๋ยวนะเติ้ลเดี๋ยวนะ
ตลาดล้าง
หือ
เขาแหย่สองข้างปะ
แหย่สองข้าง
แจ๋วเลยมึง
พร้อมกันเลย ไม่ใช่พร้อมกันแหย่สองข้างในทีเดียว <chuckles> แบบตรวจทีเดียวคือแหย่สองข้าง
ไม้ก้านเดียวสองข้าง
ใช่นั่นแหละไอ้เหี้ยอธิบายอะไรยากวะ <chuckles> แล้วมันมีคนที่แบบติด ติด ติด ไม่ใช้คำว่าติดไม่ได้แปลว่าแบบขึ้น2ขีดอะขึ้น2ขีดคือมึงท้องไม่ใช่ติด นั่นแหละแล้วก็ให้ไปนั่งรออีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งแบบมันกระชั้นชิดเกินไปไหมวะคือแบบคนที่แบบ ยังไงคนที่ขึ้น2ขีดอะมันเสี่ยงใช่ไหมแล้วมึงทำไมให้มึงนั่งแบบ
เสียงมีลูก
แบบ ยังไงดีอันนี้คือคนที่ไม่ติดใช่ไหมเดี๋ยว คนที่ไม่ติด ส่วนนี้คือคนที่ติดให้แบบมานั่ง แบบ อะเอางี้เอาไมค์กูเป็นตรงกลางแล้วกัน คนที่ติดอะเอ๊ยคนที่ไม่ติดอะ จะอยู่หลังไมค์ส่วนคนที่ติดจะอยู่ข้างๆอยู่ข้างหลังหมออะตรงนี้คือที่หมอตรวจไอ้สัตว์ มันดูจะไม่กระชั้นชิดเลยนะเหี้ย <chuckles>
อืม
แต่คนที่ติดส่วนมากคงเป็นแบบ ยังไงเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่แบบขายของอยู่ในตลาดนั่นแหละ <coughs>
อ่าฮะ
ยังไงต่อ มีคนที่กูรู้จักอยู่หลายคนเลยแหละ ที่เขาติดแต่ว่า จะใช้คำว่าติดไม่ได้ขึ้น2ขีดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะใช้คำว่า อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วกันคือแบบเสี่ยงที่จะติด คือก่อนหน้าเนี้ยมันก็มีคนที่แบบยังไงเป็นญาติกูอะที่ขายของข้างๆกับร้านแม่กูคือก็ไปแล้วไปที่ไอ้เหี้ย ยังไงอะไอ้ที่โรงพยาบาลสนามแล้ว ซึ่งแบบโอ้โฮ กูรู้สึกดีที่กูไม่ได้ออกไปไหนแล้ว รู้สึกดีที่แบบอยู่แต่ในห้อง นี่แหละใครบอกกูอยู่ในห้องแล้วกูมันเป็นบ้า พวกมึงอะบ้าไอ้เหี้ย <chuckles> มึงออกไปเจอโควิด แล้วผลที่ออกมาคือ <chuckles> ก็คือ
ติด
ไม่ติดไอ้เหี้ย <chuckles>
เฮ้ย
ติดก็ติด <chuckles> ติดกูก็อยู่เงี้ยแหละ
ไม่ติดโควิดแต่ติด
ไม่ติดเพราะว่า
แต่เกม
กู <chuckles> คือพี่กับแม่กูอะไม่ติดกูก็รู้ผลตั้งแต่แรกแล้วว่าไอ้เหี้ยกูไปตรวจกูคงไม่ติดหรอก เพราะว่าพี่กับแม่ยังไม่ติดเลย
อ่าฮะ
กูก็ไม่ติดหรอก นั่นแหละแล้วก็กลับมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาอัดคลิป <chuckles>
ประสบการณ์
อืมประสบการณ์ตรวจ แหย่จมูกครั้งแรกโคตรฟิน <chuckles>
ฟินก็เหี้ย ลองคิดสภาพแทงเข้าไปในลำในถึงคอแล้วตวัด
เออโอ้โฮเหี้ยกูจามอะถ้างั้นน่ะกูจามเลยเว้ย
มึงคิดดู ไอ้เหี้ยตาย
มีพี่ที่แบบเรียนโรงเรียนเราก็พี่ม5โรงเรียนเราอะเขามาตรวจเหมือนกันคือแบบ กูเห็นจาก reaction พี่แกแล้วแบบแกตรวจอะไรเงี้ยแล้วแกก็แหย่ขึ้นมาแบบโอ้โฮเหี้ย <chuckles> แบบยังไงอะเหมือนมึงจะจามอะแบบอย่างเงี้ย เหมือนจะจามอะ
อ่า
แต่กูรู้สึกไม่ ไม่เหมือนจะจามเลยอะคือแบบ มันแสบมันแสบเกินจนแบบ ไอ้เหี้ย
ไม่เหมือนจะจำเหมือนจะตายแล้วมากกว่า
แสบ เหมือนจะตายอะเออ <chuckles> เหมือนจะตายเลยเว้ย
อือฮะ
อืมนั่นแหละ จะเล่าอะไรต่อวะ <chuckles> พอตรวจเสร็จก็แม่กูก็ไล่กลับมาอยู่ในห้องนั่นแหละแล้วกูก็บอกพวกมึงมาอัดคลิปนั่นแหละ นี่เป็นที่มาของคลิปนี้ <chuckles> มันกระชั้นชิดมากตรวจเสร็จปุ๊บแม่งอัดเลย <chuckles>
ไอ้เหี้ย
นั่นแหละก็ฝากไว้ด้วยใครที่แบบ มึง <coughs> มึงใกล้ชิดกับ ยังไงรู้ตัวว่าใกล้ชิดกับพวกมีเชื้อพวกติดเชื้อพวกกลุ่มเสี่ยงนะครับไปหาตรวจกันเสีย อย่าปล่อยให้เชื้อมันอยู่ในนี่เลย อย่าปล่อยให้ตัวเอง
อย่าปล่อยให้ตัวเองไปในที่สาธารณะแล้วมาแพร่เชื้อให้คนอื่นไอ้เหี้ย
เออ เออไม่งั้นมันจะไปลำบากเขาอีกไอ้เหี้ยเหมือน บางคนน่ะไอ้สัส
เหมือนคนผู้นั้น
เออ
ใครก็ไม่รู้
ถอดแว่นเลย <chuckles> เหมือนไอ้เหี้ยที่แบบอะไรอะ ไอ้ที่กูไปสัมผัสใกล้ๆมันนั่นแหละ <chuckles> อย่าปล่อยให้แบบ
อ๋อ
รู้ตัวเออยังไงไปตรวจก่อนถ้าเกิดว่าคิดว่าตัวเองเสี่ยงก็แบบไปตรวจไปเลย มันจะได้ไม่ลำบากคนอื่น อาฝากด้วยครับน้องๆ
เรา
<chuckles>
ไม่ได้เอ่ยถึงใคร
น้องๆเออไม่เกี่ยว
ใครร้อนตัวก็
อืมนั่นแหละ ลองไปหาตรวจ มันไม่มันแป๊บเดียวมันตรวจแป๊บเดียวก็แค่แหย่จมูก มันมีกี่วิธีวะนอกจาก ATK แล้วใช้
แหย่จมูกแล้วก็แหย่คอ
อ้าวเหรอ
แหย่คอด้วย
แล้วก็ใช้น้ำลาย
อ๋อ
ก็ใช้น้ำลายแหละ
เออ แต่ถ้า confirm เนี่ยลอง ให้หมอตรวจเลยไปตรวจกับหมอหรือว่าพวกอนามัยหรือคลินิกอะไรสัก
เหมือนที่ เหมือนที่ห้องมึงได้ตรวจอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะ ที่เขากลุ่มเสี่ยงแล้วเขาได้ตรวจอ่ะเขาก็ตรวจ
ที่อยู่สายจอจานที่อยู่สายจอจาน
ก็อยู่ห้องเดียวกับพวกมึงไงไอ้เหี้ยมีสารไหนวะ
เออ
เอ้า ไม่เอ่ยนามดีกว่านะ
ก็เคสตัวอย่างว่าเออมันก็มีแบบมีหลายแบบก็อันนั้นเพื่อความชัวร์เขาก็ตรวจทั้งสองอย่างไงมีทั้งแยจมูกแล้วก็ตรวจน้ำลาย
เออ อืม
อืม
อืม ก็ฝากกูด้วยใครที่แบบ ไม่กล้าตรวจนะคือแบบไปตรวจเลยเว้ย กูบอกเลยว่าตรวจอะไม่หนักเท่าติดเว้ย <chuckles>
เออ
ตรวจไม่หนักเท่าติดหรอกติดมามันลำบากนะ คิดสภาพมึงแบบอยู่ในห้องอย่างเงี้ยเหมือนห้องกูเนี่ยอยู่ในห้องแล้วก็ออกไปไหนไม่ได้แล้วก็รอแบบ ยังไงอะ รอแบบอาหารมาเสิร์ฟเงี้ยโคตร VIP เลยแต่ไม่ <chuckles>
เหี้ย
ดีแล้วที่เขามาตรวจ แค่นี้แหละ
อืม
ไม่รู้จะเล่าอะไรต่อแล้ว <chuckles>
เน่า
เออเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งคือ คลิปนี้จะน่าจะลงนะเราน่าจะลงไว้ก่อน ลงพอเป็นออเดิร์ฟไว้ก่อนส่วนปิดเทอมเราก็จะกลับมาทำคลิปกันเหมือนเดิมใช่ไหม
เออ น่าจะแหละ
ปิดเทอม
น่าจะ
น่าจะว่างกลับมาทำคลิปแหละ
อืม นั่นแหละใครที่รอดูเราอยู่ก็รอไปสักนิดหนึ่ง ประมาณ วันที่ ประมาณเดือนมีนากลางเดือนมีนาประมาณนั่นแหละ
เออ
จะได้แบบกลับมาทำคอนเทนต์ผีเหี้ยห่าอะไรอีก ตอนนี้เราก็ยังสตรีมอยู่นะ สตรีมเรื่อยๆอยู่ในเพจเราอะ
เรื่อย
เฟซบุ๊ก
whiwplay
ๆเรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆก็คือประมาณอาทิตย์หนึ่งที 2ที <chuckles>
ๆอาทิตย์นี้กับอาทิตย์ที่แล้วไม่มีเพราะว่า
เออ
นั่งเคลียร์งาน
อืมช่วงนี้งานเยอะนะเข้าใจ
ไม่ใช่ช่วงนี้มันเยอะมากแต่ช่วงแรกแล้วเว้ย
เข้าใจ เพราะ มัน <chuckles> มันอยู่ในช่วงจะสอบ แต่กูต้องทำงาน
ใช่
<chuckles> เคลียร์รอไม่นอกประเด็นรอแค่นี้พอ ใครเข้ามาดูใหม่ใครที่หลงเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องเราไว้ด้วย
จะกลับมาแล้ว
อืม อืมจะกลับมาแล้ว
จะกลับมาแล้ว
อืม อืม <chuckles> แล้วก็เพจ whiwplay นะครับสตรีมเรื่อยๆถ้าอยากสตรีมนั่นแหละไปวันนี้
อืม
พักก่อนไม่ไหวแสบจมูก ไปตัด
คุณโสภิน คุณวิเชียรนะครับ